สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้จะมาอัปเดตคิวงานน้องนันอนันต์ ขอเชิญแม่แม่ร่วมงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ตำบลช่อแฮ จังหวัดแพร่ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับน้องนันอนันต์เต็มวง ขึ้นแสดงเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พ่อพ่อแม่แม่อยู่ใกล้และสะดวก อย่าลืมไปส่งกำลังใจและมาลัยรักให้น้องกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้แม่ๆมีความสุขกับการชมคอนเสิร์ตน้องนันอนันต์กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ